สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .หก นะครับกลับมาพบกับคุณครูประภาสและสอนอีกครั้งนะครับในวิชาสุขศึกษา ครั้งนี้นะครับเราจะเรียนกันเรื่อง ความสำคัญของระบบการทำงานในร่างกาย นะครับซึ่งจะเป็นการทบทวนจากการเรียนสองครั้งที่ผ่านมานะครับ นะในหัวข้อวันนี้ก็ความสำคัญของระบบการทำงานในร่างกาย นะครับสุดท้ายครูก็จะมีใบงานให้นักเรียนทำ นะครับสอง สองอย่างด้วยกัน นั่นก็คือ Mind Mapping นะครับวิธีการดูแลรักษาระบบไหลเวียนโลหิต แล้วก็ตอบคำถามทั้งหมดอีกสามข้อนะครับอยู่ในแผ่นเดียวกัน วิธีการดูแลรักษาระบบไหลเวียนโลหิต นะฮะก็ได้แก่ หนึ่ง การออกกำลังกายเป็นประจำนะครับสม่ำเสมอ นะครับ เลือกออกกำลังกายที่ มีอากาศถ่ายเทสะดวก ไม่หักโหมจนเกินไปนะครับเช่น ออกกำลังกายแบบการ เต้นแอโรบิกนะหรือ aerobic exercise นะครับ จะได้ปริมาณที่ ออกซิเจนเข้าสู่ปอดเพิ่มมากขึ้น ทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตต่างๆในร่างกายนั้น ทำงานได้มีประสิทธิภาพ หรือนักเรียน มีพื้นที่ว่างที่บ้านนะครับสามารถออกกำลังกายได้ก็เป็นสิ่งที่ดี นะครับ ซิทอัพดันพื้น นะครับหรืออาจจะเป็นการเต้นตามเพลง นะครับเพลงที่นักเรียนชื่นชอบ ก็เป็นการออกกำลังกายได้อีกอย่างหนึ่งเช่นเดียวกัน นะครับ สอง การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์บำรุงเลือดเช่นตับเครื่องในสัตว์ ไข่แดงผักใบเขียวต่างๆหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูง นะครับเพราะเสี่ยงต่อการเป็น หลอดเลือดอุดตันได้ สาม ดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ หกถึงแปด แก้ว นะครับเพื่ออะไรนะครับเพื่อให้ เลือดนั้นไหลเวียนในร่างกายได้ดีขึ้น สี่ ปฏิบัติตนด้วยความไม่ประมาท ป้องกันอุบัติเหตุ ที่ทำให้เลือดออกได้ ห้า พักผ่อนให้เพียงพอ ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใส นะครับถ้านักเรียนทำ ห้าข้อเบื้องต้นเหล่านี้ นักเรียนก็จะมี ระบบไหลเวียนโลหิตที่ทำงานได้เป็นปกติ สามารถอยู่กับนักเรียน และนักเรียนก็จะมีร่างกายที่แข็งแรงนะครับ สุดท้ายนะครับ นักเรียนก็ มาทำใบงานนะครับแล้วก็ ตอบคำถามสามข้อ นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับสำหรับใบงานในคำถามนะครับ ถามว่า นักเรียนรู้สึกอย่างไรต่อสุขภาพโดยรวมของตนเองนะครับ ข้อสอง นักเรียนคิดว่าความแตกต่างระหว่างในสถานที่ที่มีต้นไม้จำนวนมากกับสถานที่ในเมืองที่มีต้นไม้จำนวนจำกัด ส่งผลอย่างไรต่อระบบหายใจของมนุษย์ สาม นักเรียนจะสร้างเสริมการทำงานของระบบสืบพันธุ์ ระบบไหลเวียนโลหิต และระบบหายใจของตนเองอย่างไร เพื่อให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ นี่ก็เป็นคำถามทั้งหมดอีก สาม ข้อ นอกเหนือจากการทำ Mind Mapping นะครับ ถ้านักเรียนคนไหนนะครับ ต้องการคำชี้แนะเพิ่มเติม สามารถโทรศัพท์มาสอบถามคุณครูได้นะครับ หวังว่าเราจะพบกันในวันเปิดเทอมเร็วๆนี้นะครับ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน เอาไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ